แอฟ ทักษอรเผยโมเมนต์เลิกงานกลับถึงบ้านเจอเซอร์ไพรส์จากคนสำคัญ น่ารักมาก ลุยงานแทบทุกวันเกือบจะไม่ได้พักกันเลยสำหรับนางเอกสาวสวยหวานอย่างแอฟ ทักษอรที่เดินสายทำงานแบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรละครพรีเซนเตอร์ต่างๆ ออกอีเวนต์ใดๆก็จ่อแถวเรียงคิวมาเพียบ แต่เธอก็มีกำลังใจดีๆให้อยู่ไม่ห่างก็คือน้องปีใหม่ลูกสาวคนเก่งนั่นเอง โมเมนต์เลิกงานกลับบ้านเจอเซอร์ไพรส์จากคนสำคัญล่าสุดในวันลอยกระทงที่ผ่านมา สาวแอฟก็ยังเดินหน้าทำงานไม่ได้พัก เธอได้ออกมาเผยกิจวัตรประจำวัน ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 6.1 ล้านคน โดยเป็นช่วงเวลาที่กำลังทำงานอยู่ทานข้าวจนกระทั่งเลิกงานกลับถึงบ้าน แต่งานนี้เมื่อถึงบ้านแล้ว สาวแอฟจากที่เหนื่อยมาทำงาน ได้เห็นเซอร์ไพรส์ของลูกสาวน้องปีใหม่แล้วคงจะใจฟูหายเหนื่อยในทันทีอย่างแน่นอน เพราะสาวน้อยนำกระทงเล็กๆมาวางไว้ให้คุณแม่ และซ่อนกระดาษโน้ตเขียนบอกรักคุณแม่ไว้อีกด้วย เป็นกำลังใจดีอย่างมากเลยก่อนที่จะระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เลิกงานกลับบ้านมาเจอสิ่งนี้ในคืนลอยกระทงขอบคุณนะคะ